เอาเอิร์ธก่อนเอิร์ธก่อน
มีไหม
ขอโยนให้พีทก่อนเลยนะครับ
ครับผม
นี่แหละโยนให้พี่แล้วพี่ก็ส่งต่อให้ก้าวเลยครับ
อันนี้เป็นคนสุดท้ายแล้วคงต้องทำแล้วล่ะครับ
เลยเอาอีกไม่ทันละเดี๋ยวมีสองเล่มนะครับ
เอาแล้ว โยนไปไหนไม่ได้แล้วก้าวเอ้ย
มี1 คะแนนแล้วครับ
ครับ
คือจริงๆเรื่องห่วยของผมเนี่ยครับมันก็จะมีแบบว่าหลายเรื่องเหมือนกันแต่เท่าที่นึกออกตอนนี้มันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับดนตรีเนี่ยนะครับ
อืม อืมอืมอืม
ครับ
วันนั้นแบบว่าเล่นดนตรีที่โรงเรียนครับก็คือเป็นงานโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าเราไม่เคยเล่นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมอืมอืม
ครับ ตอนนั้นเราก็แบบอ่อนมากเล่นดนตรีไม่เป็นเลยอะไรเงี้ย
อืมอืม
เออ
ก็ขึ้นไปเสร็จปุ๊บแบบเล่นจนห่วยมากๆครับห่วยจนแบบเราคือกีตาร์มีสองตัวผมถอดแจ็คตัวผมเลยฮะ
อืม อ้าวถอดทำไมอ่ะ
ให้มันดังแค่ตัว
เฮ้ยจริงเหรอ
ถอดแล้วมันจะมีเสียงเหรอ
เพื่อนอย่างเดียว
คือแบบไม่ให้มีเสียง
ก็ไม่มีครับ
ไม่อยากให้มีเสียง
เอาเหรอ
คือดังไปก็รำคาญหูคนฟังเปล่า
<laughs> อ๋อคือทำเป็นแบบโอ้ลีดมันมากเลยแต่นิ้วก้อยแอบเกี่ยวแจ็คออกนะฮะ
ๆอยาก อยากกันนั้นเลยถอดแจ็คกันเถอะ
เออ โอ
เออเออ
ก็แบบ
้
ฟังกีตาร์เพื่อนตัวเดียวก็พอแล้ว
ปล่อย
แล้วก็ทำ
ใช่
เออ
แต่ท่าไปอย่างเงี้ยเหรอจนจบเงี้ยเหรอ
ผมก็ท่าเลยครับแบบหน้าใส่แบบคืออารมณ์เหมือนเป็นมัสคอตอย่างเดียวอะครับ
โอ้ อ๋อ
ไม่ได้แบบว่า
เออเออเออเอาก้าวจิรายุมา
<laughs> ใช่ฮะ
เออเออ
แบบกันผีไง
เออ
เออเอามาเล่นไหม
วาวหน้าวาวหน้า
เอาหน้าเอาหน้าให้
ไม่เกี่ยวอะ
วาวหน้า
วงเฉยๆแล้ววันนั้นจบได้เรียบร้อยงานเงิน
ก็มาดูในคลิปมาฮะมาดูในคลิปที่แบบว่าอัดไว้อะฮะ
โอ้เออเออ
เออ
มีเสียงเล็ดลอดมาใส่คลิปว่าแบบ มันเล่นเพลงอะไรกันวะ
เอออันนี้
เขาชม
เออ
โอ้โห
เราเขา
นะครับ
เหมือนในเรื่องเลย
ชมเรา
แต่
นะ
ใช่ครับ
ผมว่านะแค่คุณออกไปยืน
อืม ครับ
นิ่งๆก็ happy แล้วนะ
ครับ
เออนะ
เออนะยืนแล้วยิ้มหวานก็พอแล้วนะความจริง
อ่ะ อันนี้ความห่วยของน้องก้าวนะครับซึ่งก็โอเคเลยนะครับ
ครับ อืมอืม
ใช้ได้
อ่ะมาทางพีทบ้างครับ
พีทพีท
ของพี่นะครับก็จะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวัน
อืมอืม
อืม
นะเป็นเรื่องที่ตอนแบบอยู่ม.5 ครับ
ครับ
อืม
ตอนนั้นเป็นวัยที่อยากโดดเรียนนะ
ครับ
อ๋ออยากโดนเรียน
อืมอืมอืม
อยากแบบฝืนกฎ
เราทำไงอ่ะเออ
เราก็นัดกับเพื่อนที่10 กว่าคนในห้องโดดเรียน
เออ โอ้นัดกัน10 กว่าคนเลยเหรอปกติการโดดเรียนเขาจะไปกันสองสามคน
ก็ แต่อันนี้อยากไปเล่นเกมไงพี่ไปกันเป็นแก๊งเลย
อ่าอ่าอ่า อ่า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 
และด้วยความที่ไปเป็นแก๊งมันด้วยความโง่ของทุกคนครับ
อืม
ครับ
ไปพร้อมกันหมด
เออเออเออ
แล้วก็
โดนจับได้ดิ
ประมาณ 17 คนน่ะ
ไปปีนรั้วพี่
ครับ
ปีนออกแล้วพอปีนออกทุกคนก็ดีใจมากที่ปีนเสร็จแล้วแต่อาจารย์ยืนชี้อยู่แบบปีน
เออเออ
เห็นเห็น
ปุ๊บอาจารย์แม่งชี้เลยอ่ะ
ครับ คือจริงๆ
เอ้า
อ๋อ
อาจารย์เห็นตั้งแต่คนที่8แล้วนะฮะ
คือจดชื่อไว้ทุกคนแล้ว
ครับเออ
แล้วปีนกลับไหมครับ
ปล่อยให้ครบ
ก็ต้องเดินกลับเข้าหน้าประตูดิ
โอ้โ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยว
ห
ผมคง
คือยังไม่พ้นเลยเหรอไม่ทันไรเลย
ไม่ปีนกลับ คือผมเหยียบพื้นปุ๊บผมโดนเรียกเลย
โอ้ห่วยจริง
แล้วก็วันต่อมาทั้งโรงเรียนก็ได้เห็นว่าผมโดนตีก้นหน้าโรงเรียนนะ
โอ
อืมอ๋อเหรอโช้ว์ตีเลยเหรอ
ๆ
โอ
ก็เหมียว
ประจานต้องเชือด้ไก่ไง
เหมียวเลยเหมียวเลย
เรื่องปีนเรื่องปีนนี่ต้องปรึกษาดีเจโบฮะ
อ๋
อ้าว
ไม่ใช่แค่โรงเรียนนะ
อ
ปีนเสาอะไรเงี้ยพี่
ที่ปีน เสาก็ปีน
เหรอฮะ
บ้านก็ปีน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เออหลังๆนี่คอนโดก็ปีนนะเออลองถามดู
เหรอฮะ เคยถึงจับใครเป็นตัวประกันไหมครับ
เออเคยไหมเคยไหม
ผมไม่ได้เมายาบ้า
อ๋อ
<laughs> ผมปีนไปหาเพื่อน
อ๋อ
อ๋อมีไปหาเพื่อน
ครับ
นี่ก็
อ๋
ผม
ปีนบ่อยปีนบ่อย
อ
ปีนบ้าง
นะฮะ
โอเค
เหมือนกัน
บางทีปีนแล้วร่วงมาเหล็กเสียบท้องนี่
นะครับ
ไม่ใช่ผม
ก็เคย
โอ้
อันนั้น
ก็เคย
โห
หนังสือพิมพ์เขาลงไม่ได้ผมไม่ได้ผม
อ๋ออ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
นะครับ
นี่ก็เป็นเรื่องห่วยของน้องพิษ
อ่ะแล้วเอิร์ธมีอะไร
ครับ
คือปกติผมจะเล่าเรื่อง
ห่วยๆไหม
การเรียนของผมอะครับแต่
ครับผม
เออ
วันนี้ผม มาเรื่องใหม่ครับ
อ่า
ผมเพิ่งนึกได้ครับคือ
ห่วยก่อนนะเออเออ
เป็นจุดกำเนิดของเสียงกรี๊ดของผมอะพี่
อ๋อเหรอ
เอ้ยทำไมอ่ะ
คือเป็นแรงบันดาลใจทำให้ผมกรี๊ดครับ
อ๋อ เออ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 
เออ
คือตอนนั้นเหมือนกับ
ทำไมหลายคืนนะ
ไป <laughs> คือผมเป็นคนกลัวผีครับ
เออ
เออเออเออ
เออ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 
แล้ว เหมือนมี ที่หมู่บ้านอะไรเงี้ยมีจัดแบบเหมือน
เออ
อ๋อเรา
เป็นบ้านผีสางบ้านผีสิงแบบ
ไปล่าผีด้วยเหรอ หมู่บ้านผีสังด้วย
<laughs> ผีสิงครับพี่
เออ
คันกันน่าดู
คือเราไปล่าผีกันว่างั้น
ประมาณนั้นครับผมก็
ถ้าเดี๋ยวนะเดี๋ยวถ้าผีสั่งนี่ต้องดีเจโบเหมือนกันนะ
ผม
ใช่ใช่
ฮะเพราะว่าอันนี้สะสมมาตั้งแต่มปลายแล้วนะฮะ
คือเคยออกไปทางชมพูทวีปด้วย
ใช่ใช่
ติดตามพระสังคันจังมา
ครับครับผม
วันนี้ลามขึ้นสะดือแล้วไม่หายสักที
ครับผม อ่ะกลับมา
ครับ
อ่ะกลับมาเออ
ล่าผีต่อ
ก็ชวนพี่ไปครับแล้วพี่ก็เออโอเคไปด้วยอะไร
ครับ
เฮ้ยไปไว้เอิร์ธหมู่บ้านอะไร
เงี้ยครับ
เออ
ไม่บอกใช่ไหม
แถวไหนแถวไหน
คือในหมู่บ้านผมเลยครับ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
แล้ว เหมือนตอนนั้นเป็นงานของหมู่บ้านอะไรเงี้ยมันจะ
เออเออเออ
อ๋อเฮ้ยหมู่บ้านนี้ดีนะ
มีเหมือนรถบัม
เออเออ
เออ
ป์ชิงช้าสวรรค์อะไรเงี้ย
คือมีล่าผีในหมู่บ้านด้วยนะ คาดว่าคงอยู่กันหลายหลัง
เขาจัดบ้านผีสิงเป็นเหมือนเป็นทาง
อ๋อเขา
อ๋
ครับ
ทำบ้านผีสิง
อนึกว่ามีบ้านร้างอะไรแบบนั้น
ผมก็
นึกว่ามีผีจริง
เออเออเออ
ใช่ครับผมก็เข้าไปแล้วผมเป็นคนกลัวผีอยู่แล้วครับ
อืมอืมอืม
อืมอืม
เข้าไปได้ประมาณ2 ก้าวครับ
อืม
มีเหมือนแม่นาคครับ
อืมอืม
เดิน เดินมาผ่านหน้าผมเป็นเขียวๆแล้วเขายื่นมือมาผมถีบเขาเลยครับ
เออเออ เออเออ
โอ้ย
ผม
โอ้ย
นั่นคือ
คือตอนนั้นผมป ประมาณประถมอะครับ
เออ
โอ้ยแล้วเออเออ
แล้วผม
ปากุด
ผมถีบแล้วออกตรงทางเข้า
ถีบ
อ๋อถีบแล้วออกทางเข้า
เลยครับ
โอ้โห
เลย
แล้วแม่นาคคนนั้นคือต้องลักษณะเป็นท้องด้วยเพราะผีแม่นาคนี่จะทายท้องกลม
เออ ถีบลูกเล็ดเลย
ใช่แล้วท้องจริงด้วยนะฮะคนนั้นโอ
เออ
เป็นพ้นักงาน
ครับ
คือน้ำค่ำเนี่ยเลื่อนเลยนะฮะ
ครับ
โอ้
ประมาณนั้นครับแล้วพอออกมาครับวันรุ่งขึ้น
น้ำเดิมเลยเดียว
เออ
ก็ไปเล่าให้เพื่อนฟังว่าเออเนี่ยวิ่งออกทางเข้าเลย
ครับ
เออเออ
เพื่อนบอกเอองั้นลองกรี๊ดดิมันจะช่วยได้แบบ
เออเออ อ๋อ
อ๋อ
ความกลัวอะไรอย่างงี้ หลังจากนั้นผมไปบ้านผีสิงที่สวนสนุกอะไรอย่างงี้ผมก็กรี๊ดก่อนเลยครับ
ครับครับ
อ๋
กรี๊ดนำครับ
เออ สมมุติเราไปแมนชั่นเซเว่นเจอผีออกมาปุ๊บ
อ เออ
กรี๊ดครับ
เจอ
เออ
ผีกลัวเราเลย
ผีออกมาปุ๊บ
กรี๊ดครับ
เจอผีออกมาปุ๊บ
อะไรเงี้ยครับ
นี่โอ้โหคิดกว่าเพื่อนสาวอีกอะ
เออเสียงมันได้นะ
เดี๋ยว
มันน่า
ถามจริงๆว่าเอิร์ธ
คือ ผมมีความรู้สึกว่าถ้าหนังเรื่องไหนเอาเอิร์ธ
ยังไง เออ
อยู่กับไอ้ฟอยนะ
ครับโอ้
ผมว่าคงมันอะ
ไว้ผมว่าสนุกอะ
นี่เอิร์ธบอกอยู่เลยเล่นบาสบ้านหรือวอลเลย์บอล
เออ
บาสครับบาส
ใช่ไหมอ๋อ
บาสบาสบาส
จริงๆแล้วเอิร์ธคือสมาชิกสตีเล็ก3 นะฮะ
หรือจริงๆเราอาจจะเล่นตุ๊กตาอยู่ที่บ้าน
เล่นบายอย่างเงี้ยเหรอกระตุกกึ๊
เออเออ
เออ
บกึ๊บ
อ่ะอันนี้
ครับ
เออ
นี่ตอนนี้มีหนึ่งสาย
ก็
ครับผม
รู้สึกจะเป็นแฟนของ SUCKSEED ฮะ
อ๋อเออเออเอออ่ะงั้นเดี๋ยวให้น้องๆ
มาแล้ว
เดี๋ยวน้องใส่หูกัน
คุยหน่อย
เออใส่หูจะได้ยินจะได้ยิน
ด้วยอาจจะได้ฟังน้องครับ
เออ
สวัสดีครับซี
สวัสดีซี
พี่ครับ
ไม่มีหูใช่ไหมฟังกับเพื่อนไหม
มีหูครับ
มีหูไหม
อ๋อแต่ไม่มีหูฟัง
ไอ้นี่
ฮัลโหลซีสวัสดีครับ
เอาซี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
โอ
ยินดีต้อนรับ้ซีสู่สามแยกปากหวานวันนี้โชว์ห่วยนะซี
ครับพี่
ซีก็ได้ไปชมภาพยนตร์เรื่อง SUCKSEED ห่วยขั้นเทพมาหรือยังครับ
ยังครับ
อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
โอ้โห
เราเอาอะเราเอาเขาดูกันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วช่วงเนี้ย
แล้วโทรมาไหมสิ
แล้วซีเป็นผู้ชายด้วยแล้วมาคุยอะไรกับเขาเนี่ย
เมื่อวานไปดูกับแฟนตังหาย5 บาทเลยไม่ได้ดูเลยครับพี่
เอ้ยเดี๋ยว
คือไม่พอใช่ไหม
เฮ้ยบ้าเหรอทำไมมันขาด5 บาทเองเหรอเมื่อวาน
5 บาทเลยพี่
จริงๆยืมผมก็ได้ครับ
ถ้ามันเดือดร้อนนะก็ยืมคนขายตั๋วก็ได้
อย่างนี้เราน่าจะถือโอกาสแบบว่านั่งตักกันเลยนะครับ
นี่
เป็นผมทำไปแล้ว
เป็นไงแล้วชีวิตเคยมีเรื่องราวห่วยๆไหมครับซี
โอ้ทั้งหวยทั้งซีดเลยพี่
ทั้งห่วยทั้งซีดเลย
อยากฟัง
ไหนเล่าสิฮะ
พี่มันเรื่องมันเกิดเร็วๆเนี่ยพี่
อืม
ก็คือผมอกหักจากแฟนคนที่แล้วแหละ
ครับ
แต่ไม่อย่าไปพูดถึงเขาเลย ก็คืออยากไปเที่ยวกับเพื่อนตอนเด็กๆฉลองขับโสดหน่อยเว้ย
เลี้ยงส่งหน่อย
กินเหล้าตอนเด็กๆโอ้เพลงกำลังมาเลยพี่ กำลังแดนๆเมากึ่มๆนิดๆเลยพี่
กำลังลืมความเจ็บปวดเลยใช่ไหม
ไม่พี่เหล้าข้างนอกข้างในมันแพงเลยกินเหล้าขาวเข้าไปก่อน
โอ้
มี
ค่าเปิดขวดแพงนะ โอ้
คือเรานี่เดินแบบมนุษย์เสี่ยงชุนไป
โอ้แล้วเหล้านี่เพื่อนต้มให้ด้วย
แล้วไงต่อแล้ว
เผาหัวเข้าไปแล้ว
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
แล้วไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งพี่โคตรสวยเลยพี่
อันนี้แกไปกับแฟนด้วยเหรอ
อ๋อพาพี่ไปกับเพื่อนครับไปอยู่กับ
เพื่อน
พี่
แล้วไงแล้วไง
ผู้หญิงคนหนึ่งพี่โคตรน่ารักเลยอ่ะ
ครับ
ใส่สั้นๆนะพี่
พูดจะเห็นภาพเลย
คือเรียกว่าขาเลียวแหละว่างั้น
ขาเลียว
ก่ออกโชว์สะดือเลยพี่
เดี๋ยวแป๊บนึงครับขอจินตนาการก่อน
ไอพีไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้พวกเราจินตนาการตามได้ทุกคนแล้ว
เอ้ยเอามือ
เดี๋ยวเอาแจกทิชชู่ด้วยแจกทิชชู่ด้วย
แจกทิชชู่
ไม่น้ำลายเดี๋ยวเลือดกำดาวน้ำลาย ต่อ
พี่ลองนึกถึงปาร์คบอมนะพี่ 2NE1 อย่างนั้นเลยอะ
โอ้ย 2NE1 มาเองเลย
พอดีผมชอบเกอร์เจนนะครับ
แค่นั้นผมก็นั่งไม่ติดเก้าอี้แล้วเนี่ย
ต่อ
แล้วเป็นไงแล้วเราเป็นไง
แล้วพี่ลองนึกภาพในมิวสิกวิดีโออ่ะเขาจะใช้นิ้วเดียวกระดิกผมอ่ะ
อ๋อ ท่าม้วน เขากำลังมันเลยเขากำลังโยก
ต่อ
กระดิกผมผมก็แบบ เอาเลยเว้ย เอาเลยเว้ยค่อยๆเข้าไปหาเขาทีละนิดทีละนิด เขาก็บอกว่าไงคนดีชื่ออะไร
เฮ้ยเดี๋ยวเขาถามงี้เลยเหรอ
ว่าไง
คนดีชื่ออะไรคะ
โอ้ยอย่างนี้เลยแล้วไงต่อ
แล้วไง
ผมก็ไม่กล้าพูดกลิ่นเหล้าขาวผมเพิ่มเลยพี่
เพราะว่าเรามนุษย์เซี่ยงซุนเพิ่งผ่านสุมยาดองมา
คือ
ในมือนี่ยังแอบกำมะขามเปียกอยู่เลย
โหตาม
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ผมก็แบบ กินเหล้าก็คือกบกลิ่นเข้าไปก่อน การอาย
แกไม่หาอะไรแบบลูกอมดับกลิ่นปากวะ
โอ้ยาเส้นยังฉุนอยู่เลยพี่
อะไรก็ช่วยเรา
นี่มาจากแถวปทุมธานีเลยนะ
โอสคูลมากแล้วไง
ต่อ
โอ้ยพี่แล้วเพลงมันก็เริ่มออกแล้วไง โอ้แล้วเพลงแล้วพาเสียวอีกแล้วพี่เพลงมันพาเสียวว่า
เพลงอะไร
ของค่ายหนึ่งอะพี่แล้วมันเป็นรีมิกมายังไง happy happy ปี้ปี้สุดๆอะ
อ๋อ happy ปี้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  happy
แล้วไงต่อ
ไอ้ก็ม้วนผม
แล้วเขาก็แบบเอาแล้วเว้ยเขาเริ่มมานัวเนียข้างหลังผมแล้ว
เอ้าผู้หญิงเข้าหาเองด้วยแล้วไงแล้วไง
แล้วเขาก็แบบ เขาเริ่มเอามือสองข้างที่มากอดเอวผม
เฮ้ย เฮ้ยใช่ไอเอิร์ธกับไอพีทหัวเราะ
นี่เล่าเรื่องอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย รายการพี่แม่งจะเป็นพวก sex phone ไปแล้วว่ะ
มืออ้อมมาแล้วมืออ้อมมาแล้ว
โอ้โหพี่ผมว่าแบบมันซีดแล้วว่ะพี่ มันซีดแล้วพี่
เดี๋ยวฝากบอกท่านสมาชิกเนี่ยอย่าตกนะ
จะแคมฟัก
ก้าวถึงก็หน้าตาตื่น
ตายแล้ว
ไอพี่คนนี้เป็นดีเจแคมฟ็อกมาก่อนเลยเฮ้ยแล้วเรื่องแกมันยังไงเนี่ยฉันลุ้นมากเลยเนี่ย
มือมาละมือมาละ
มือมาแล้วพี่สักแป๊บ ผมก็สงสัยมึงจะเอามือเลี้ยงตูดกูทำไมวะ
เฮ้ยโอ้โหเขาล้วงลึกขนาดนั้นเลยเหรอ
ปรากฏว่าเขามีอะไรหรือเปล่า
แล้วไง
ก็แบบมันก็เสียวนะพี่มึงจะเอามือล้วงตูดทำไมเข้าใจป่ะมันก็คือยังไม่เอาเข้าไปในเกงหรอก แต่มันเหมือนภายนอกเราสัมผัสได้ไง
จับข้างนอกก่อนแล้วไงต่อ
มันก็จับผมหันหน้า
จับตัวเราพลิกมาอย่างเงี้ยเหรอ
ชันหน้ากัน
เอามือกอดคอผมแล้วเรียกผมว่าไงครับผัวขา
โอ้โห เดี๋ยว5 นาทีที่แล้วยังเป็นแค่คนดีอยู่เลยนะ
แม่เจ้า
แม่เจ้านี่ผับที่ไหนวะเนี่ย
ผู้หญิงเดี๋ยวนี้มันรุนแรงอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
แล้วไงแล้วพอเรา
ที่ไหนเดี๋ยวพี่จะไปจัดการให้หมดเลยเนี่ย
เดี๋ยวที่ยังไงแล้วไงต่อ
โอ้มันชักซีดขึ้นแล้วไงไม่พลาดนะเว้ยไม่พลาดนะเว้ย
ได้แล้วโอ้ย
แล้วแป๊บมันก็หันหลังไปอีกพี่ แต่แป๊บมันก็เอามือมากอดเอวผมทั้งสองข้างอีก
แล้วไง
แล้วก็บอกว่าสงสัยเอ๊ะไอ้เหี้ยมือมันก็อยู่
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้นี่เนี่ย
มือมันเอามือกอดเอวผมอยู่แหละสองข้าง
ครับ
และไอ้มือที่สามมันมาจากไหน
เอามีมือที่สาม
ไอซีเล่าดีๆนะ ตอนนี้อาจารย์อยากเก็บเรื่องแค่นี้แล้วกลับไปจินตนาการต่อที่บ้านแล้ว
อาจารย์ไม่อยากให้มันพลิกผันเลย
อาจารย์กลัวพลิกว่ะ
ตอนนี้อาจารย์โป้ง
มาแล้วมือ
หลังจากมีมือที่สาม
มือที่สามมาแล้ว
โอ้ยผมก็พยายามสังเกตพยายามถูๆไถๆเขาอยู่
เออ
เออเออ
ช่วงแรกๆมันจะถูกกัน
เช็คมือเออเออ
เฮ้ยไอ้นี่มันไม่ใช่มือที่สามนี่หว่าไอ้นี่มันนิกกี้9 นิ้วนี่หว่า
โอ้โห
นิกกี้
จริงเหรอ
มีเดือยออกมา
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยเดี๋ยว ไอมีไอ
หน้าตาสวย
ไอเมียไม่แปลกแต่ผับไหนอนุญาตให้ควักออกมาได้ด้วยวะฮะ
เดี๋ยวเขาสี
มันไม่คว้าเขาเรียกว่ามันดุล
กัน
อ๋อเหรอ
เออ
เออ
เอามาดุยดุยเราอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้
โอ
นี่ไงนี่ไงว่าแล้วว่าแล้ว
้ โอ้จบ
ๆมันเป็นอะไรที่พลาดมากนะครับ
คือ
แล้วไงแล้วเราจัดการไงต่อปัญหามันมาแล้วเนี่ย
โอ้พี่อย่าพูดถึงเลยพี่ซีด
เออ
เราก็เลยหักเดือยอันนั้น
เดี๋ยวมันหักไม่ได้ไม่แล้วตอนเราฟังเสียงเราฟังไม่รู้เหรอ
เออเออ
เออ
ไม่รู้เลยพี่คิดดูเหล้าขาวกำลังขึ้นมาพี่
อ่าฮะ
อะไรไหน
โอ
เรา
้
ลองดูว่าเสียงคล้ายๆอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่พี่เสียงเพลงมันดังมากเลยไง
เดี๋ยว
อ๋อเพลงด
พี่
อ๋อเพลงมันดังมันไม่ได้ยินไงอื
ัง อื ม
ม
มันได้ยินแบบเป็นเสียงจิ๊ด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 
ก็เรียกว่าเจอมิจฉาชีพนะ
อ่ะ
เออเออเออ
ครับเอาปืนจี้ในผับนะครับ
ครับครับโอ้แล้วระยะประชิดระยะประชิด
ปืน มนุษย์
คิดไปทางนั้นแล้วกัน
เป็นจีนะ
ครับเออเออแล้วสุดท้ายเราจัดการไงเราคืนนั้นจบลงยังไง
นะฮะ โอ้
ยอดชายไหม
เออ
เหนือชายไหม
เออเนี่ย
เออ
สรุปแล้ว featuring ใช่ไหม
พี่ให้ผมเล่าต่ออีกเหรอพี่
สุดท้ายคือภาพสุดท้ายคือนอนนอนกุมมือที่สามนั้นอยู่
ฮะ
แล้วซี
ครับ
ห่มผ้าตัวแล้วร้องไห้กระซิกกระซิก
ครับ
ไอ้พอแล้ว
เออ
อ๋อนี่เรื่องห่วยของแก
นี่เรื่องห่วยของซีเหรอ
เอ
ห่วยจริงๆ
อ
อ้าวถามนักแสดง SUCKSEED ดีกว่าถ้าเจอเหตุการณ์อย่างนี้เราทำไง ผู้หญิงที่เราแบบเอ้ยดูอยู่เอ้ยน่าจะจีบไปไปมามาเอ้ย
เออ เออ ไม่ใช่ว่ะ
ไม่ใช่ว่ะเฮ้ยจังหวะนั้นเราดิวไปเต็มที่แล้วชวนขอเบอร์ไปแล้วอ่ะ
อ่ะ พีททำไง
เออพีคก่อน
พี่นะครับ
เออ
เออ
หักเดือยเลยพี่
หักเดี๋ยว
เดี๋ยว
คนไม่ใช่ไก่ชนพี่ จะคิดจะหักเดือยก็หักได้เลย
ก็ต้องสู้แหละก็ต้องสู้
อย่าง
สู้ไหม
กันหน่อย
แต่อย่างก้าวไม่มีประสบการณ์อย่างนั้นแน่นอนใช่ไหมฮะ
เออ ทำไมฮะทำไมมีเคยไหม
ไม่มีนะ
มีไหม
อ๋อไม่เคยมีครับ
ไม่เคยนะ
เคยอย่างก้าวเคยมีแบบเพศที่อื่นมาลวนลามมาอะไรไหม
มาลวนลามไหมลวนลามไหมเพศที่สามอะไรอย่างเงี้ย
ก็เคยมีเหมือนกันครับแต่
เออ
เคย
คือจะเป็นแบบว่าคือแบบดูไม่รู้เลยครับคือเขาเป็น
เออ
เออเออ
ผู้ชายเลยครับ
เขาเป็นแมน
อ๋อดูว่าแมนดูว่า
ดูแมนแมน
โอ้โห
แมนโอ้โหแม่งคนน่า
ใช่แล้ว
โหอันนี้น่า
กลัว
มาขอถ่ายรูปแล้วก็อ่ะ
กลัวอันนี้น่ากลัว
แล้วเขาก็
จ
จับั
บตูด
ก้นผมเลยฮะ
โอ
โอ้้
ยแล้วตอนนั้นเราทำไงอะก้าว
ย
ก้าวก็ขนลุกสิพี่
ผมก็เดิน
ก้าวก็
ใคร
หนีครับ
อ๋อเดิน
ก็ไม่รู้จะ
ไป
หนีเดิน
รู้
ทำไง
หนี
ทำไง
ตอนนั้นไม่มีใครอยู่กับผมเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราไป
อ๋อ
ก้าวก็พยายาม add Facebook
ลุย
เออเออ
ก้าวเขาชอบ
พยายามดิว
เออเออ
มาก